งอยเงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลาตกใจผม
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน
ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวก็ชิน
เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน จวบจนมาพบพี่ แรกเจอก็คิดฝัน
จ้า
ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจ รู้ว่าคนนี้ชะตาต้องกัน
เป็นเธอได้ไหม
เป็นเธอได้ ไหม
ที่จะเต็มใจ รับรักผู้ชายอย่างฉัน
เก่าแก่แค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวาน
เหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวาน จับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งหรอก
ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร
คล้ายๆท่อนพี่เลย ถ้าหากเธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักหนูจนตายจากกัน
โอ้โห ใช่หรือเปล่า
โอ้โห
ไม่รู้ว่ารุ่นนี้จะหอมได้ไหม
ฉากนี้สามสิบสามกับสิบสาม
เดี๋ยวก่อนถ้าพี่หอมไปพี่จะติดคุกไหมเนี่ย
ไม่ติดจ้ะ
ไม่ติดใช่ไหม
ติดแค่ถ้าจะติดเดี๋ยวติดวันนี้แค่วันเดียวจ้ะ
อ๋อวันเดียวปล่อย
ยิงเป้าจ้ะ
โอ้ ไม่ค่อยดีแล้วมั้งพักนี้
ลุงไหนเขาบอก
โอ้โหเรียกลุงเรียกพี่ดิจ๊ะ เป็นเธอได้ไหม
เป็นเธอได้ ไหม
ที่จะเต็มใจ รับรักผู้ชายอย่างฉัน
เก่าแก่แค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวาน
ขอบคุณครับ เมื่อเล่าที่หมักไว้นานยิ่งหวาน จับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็น
ไปถ่ายข้างหลังก็ได้
รักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง
ขอบคุณครับ
ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร
ถ้าหากเธอยินดี ลุงพี่หมดดวงใจ
โอ้โห
ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลด้วยครับ
เดี๋ยวมันเสียเครดิตลุง มานี่
รักย่อมเข้าใจกันความรักมาแล้วครับ
อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
แม่